โอเคครับ สวัสดีเพื่อนแฟน จี เอฟ เอ็น และเพื่อนแฟน BLEACH เทพมรณะ ชั่วนิรันดร์ไม่ใช่ชั่วนิรันดร์ใช่ชั่วนิรันดร์วะชีวิตนิรันดร์โอ้ยกูจำชื่อเกมผิด <laughs> ก็วันนี้มาต่อกันกับคลิปที่สองนะครับผมก็คลิปจากตะกี้แหละ <laughs> แล้วกูมาตัด part เอานะครับ <laughs> อืมมาตัดเป็น part ที่สองสำหรับชากระปองนะครับผมผมก็จะมาแกะเอ่อกาชาปองหรือชากระปองวะ กาชาชากระ กาชาปอง ช่างแม่ง <laughs> ผมเรียกว่าตู้สุ่มแล้วกันกูเรียกไม่เคยถูกเลยชากระปองกาชาปองอะไรเนี่ยนะครับผมก็เป็นตู้สุ่มที่ผมเก็บเอ่อเรียกว่าหินเอ่อไม่ใช่หินดิมันเป็นเอ่อเหรียญ เหรียญเอาไว้เปิดตู้นะครับผมผมได้ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ตู้มนะครับผมแล้วก็ผมมีเหรียญเอ่อเรียกว่าเพชรดีกว่าผมเรียกว่าเพชรแล้วกันนะครับเพชรอีก หมื่นสองพัน กระตูมนะครับผมซึ่งผมน่าจะกดให้หมดภายในวันนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีเอ่อสิ่งที่เรียกว่าเป็นเหมือนกับว่าตู้กาชาที่มันเป็น เหมือนเอ่อรูนแล้วก็ของอัพ ของที่เอาไว้อัพของตัวละครเราอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าผมจะจัดเลยแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงแบบว่าเอ้ยไปกดไปเลยไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวไปเลยนะครับผมมา เอ้ยโอ้โคโมมุระ สุดว่ะเอ้ย เอาว่าผมจะได้อัพตัวละครสักทีทุกคนเอาว่า ซันเงสึแปดสิบแปดอันแล้วทุกคน อ้าวซุยฟงหกอันนะครับผมคือแบบอยากได้ตัวละครที่มันเจ๋งๆกว่านี้คือมันต้องรอใช่ป่ะทุกคนเพราะผมผมเข้ามาเล่นใหม่แล้วเซิร์ฟมันก็เป็นเซิร์ฟใหม่มันก็เลยแบบช้าแล้วก็เลยกดไปเลยอีกสิบทีไม่รู้ตัวอีกสิบทีด้วยแบบไม่รู้ตัวเอาว่า ชูเฮว่ะเอาว่าสุดว่ะเอ้ยซังเงสึได้อีกแล้วทุกคน เอาว่าผมมีสิทธิ์ที่จะได้ซังเงสึแบบว่าไม่รู้ตัวแล้วซันกดไปเลยไม่รู้ตัวไม่ทันรู้ตัวเลยกูยังไม่รู้ตัวเลยกูกดอะไรไป <laughs> อะไรวันเนี้ย นาทาโร่ เอาว่ากันจูกูไม่ได้อยากได้เลยแต่ละตัวเอาว่าซังเงสึผมมาแล้วว่าทุกคน เอาว่าเอ้ยโอ้โห ทุกคนคือแบบ ซังเงสึคือผมอยากได้มากอะทุกคนเฮ้ยโอ้มีมีมีให้ด้วยเหรอ ว้าว ยี่สิบครั้งโอ้ โอ้ได้ของคืนมาด้วย เอาว่าจัดไปอีกสิบทีเนี่ยไม่รู้ตัวไปเลยเป็นไงเล่า รู้ตัวปะเล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เอาเว้ย ได้แต่ตัวที่ตัวเองไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ได้เล่น เอ้ยแต่อยากได้มายุริอยู่นะ มายุริคือตัวที่แบบ ใช้ผ่านด่านได้ดีมาก ผมอยากได้มายุริมากนะครับผม เฮ้ย ผมหมดไปสี่ตูมแบบผมไม่รู้ตัวเลยทุกคน เอาว่ะ คือสุดจริงแล้วเรากดอีกเจ็ดตูมเป็นรูปแบบนี้ไหม เพราะว่ามันอัญเชิญอีกเจ็ดครั้งเราจะได้ตัวละคร สมบูรณ์ เอ่อ สมบูรณ์แบบแน่นอนหนึ่งครั้งใช่ไหม เรากดไปเลยว่ะ ฟึบ เอาว่ะ ทีละหนึ่งว่ะ ทีละหนึ่ง ฟึบ อืม โอเค ไปต่อ เอาว่า เมื่อกี้ได้เศษ ตอนนี้ได้เต็มเต็มตัวว่า อะไรครับเนี่ยอ๋อแล้วมันก็ไม่ลบด้วยนะ เห็นปะมันก็ไม่ลบด้วย มันก็จะเราก็จะเหลืออีกห้าครั้ง เราก็จะได้แน่นอนใช่ไหม อ๋อ นี่คือได้แบบ เอส เอส อาร์ หรือว่าได้แค่ เอส อาร์ วะ เฮ้ย เอาว่ะ ซันเงสึวะทุกคน ซันเงสึผมเหลืออีกสิบแปดตัว อีกสิบแปดเศษไม่ใช่สิบแปดตัว ไป ยาวไป ยาวไป มา แบบมาทั้งตัวเลยไม่มีวะทุกคน อีกสองครั้งว่ะเราจะได้แบบสมบูรณ์แบบว่ะ หนึ่ง สอง สาม วับให้โอเค ไป ไปไหนก็ไป ไป ต่อ มาต่อทุกคน ต่อ หนึ่ง สอง เออ เอ๊ะ ทำไมผมได้ทองอ่ะ อัญเชิญ ครั้งนี้ต้องได้ตัวละคร อ้าว อัญเชิญครั้งนี้ได้เลยอ่ะ มาดิ ไปดิ ก็ไปดิ อัญเชิญครั้งนี้แล้วได้ ก็ไปดิครับผม มา เออ ยูมิจิกะ ไปไหนก็ไปไป ไปไหนก็ไปไป ผมกดแบบเต็มๆก็จบเลยเนี่ย แม่งถูกกว่าด้วย จัดไปสิบที เอาว่าว่าเอาได้ใช่กูนึกว่าได้สุยฟง <laughs> อะไรวะ ก็เมื่อกี้มันขึ้นสุยฟงมา อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคอมามูระอีกแล้ว คอมามูระผมแบบ คือคือผมรู้สึกว่าแม่ง top form สำหรับผมมาก เดี๋ยวผมต้องจัดว่ะ เอาว่ะ ผมต้อง up เต็มๆให้เขาหน่อยว่ะ ไปหนึ่งสองสามไปปุ๊บ มา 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 มับ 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 มาว่ะ มาว่ะ ไปไหนก็ไปไป <laughs> เฮ้ย มาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลืออีกสิบเหลืออีกสิบอ๋อ ผมเหลือเท่าไหร่ ผมเหลือเท่าไหร่ โอ้โห ผมน่าจะได้อีกประมาณสามครั้งทุกคน มาไอเศษนี่ผมเต็มเลยทุกคน <laughs> โอ้นี่เจ็ดสิบสองอันแล้วทุกคน ไป เอากดออกไม่ได้ เอา เกมค้าง เอาออกได้แล้วทุกคน ผมน่าจะได้อีกประมาณสามครั้งนะครับทุกคน มา จัดไปเน้นๆหนึ่งสองสามปรัม ไป ไป มา ซันงิสึเป็นตัวตัวซันงิสึเป็น อะไรกันเนี่ย โอ้มาทั้งโอ้มาทั้งคู่เลย ก็รู้ว่าเป็นเพื่อนรักกันนะแต่ไม่คิดว่ามึงจะมาทั้งคู่อ่ะ คือเข้าใจว่าว่าไอ้สองตัวนี้มันเป็นมันเป็นเพื่อนรักกันนะเข้าใจป่ะแต่ไม่คิดว่ามันจะมาทั้งคู่ขนาดนี้นะทุกคน <laughs> ไปต่อไป มาอีกสิบทีเสียงกูเริ่มไปหมดละกูเริ่มไม่ไหวละซันเงสึ ชาโด โอ้ยซันเงสึผม โอ้ผมอยากได้ลุงที่ไหนนะซันเงสึผม เอาผมผสมซันเงสึได้แล้วทุกคน เอาว่าเราจะได้รีวิวซันเงสึกันแล้วว่าทุกคน เอาว่าเอาว่า เฮ้ยผมน่าจะพอแล้วแล้วนะตอนเนี้ยผมได้ซันเงสึมาแล้วผมน่าจะพอแล้วนะ เอาว่า ยูมิจิกะนี่ถ้ากูอัพเต็มๆนี่กูเก่งกว่าพวก ยู อาร์ กันนะ <laughs> น่าจะเต็มหกดาวยูมิจิกะโอเคครับทุกคนก็ในที่สุดก็ครบอุ้ยผมกดครบหนึ่งร้อยครั้งเลยเหรอ เอาว่าน่าจะหนึ่งร้อยตัวปะ ใช่ไหมไม่รู้ดิเออช่างมันเถอะนะครับผมโอเคว่าทุกคน คือพอเราสุ่มไปเรื่อยๆเราก็จะได้ของอีกอะทุกคนคือมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะสำหรับเกมเนี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อวยนะแต่ผมชอบมากๆนะครับผมมาต่อมาเรามากดอีกหกสิบแปดตูมนะครับเอาไปเติมของมาทุกคนใส่ไป มา มา มายาวๆยาวๆขอของดีๆขอของดีๆอ๋อสีเขียวเพียบเลยไปไปต่ออีกสิบครั้งไป ยาวๆทุกคนยาวๆไปด้วยกันยาวๆไปด้วยโอ้ยได้โอ้ยเอาว่า ของดีนี่ว่า เอาว่าสีทองสีส้มสีส้มเขาเรียกสีส้มบัว ช่างมันเถอะทุกคนเดี๋ยวค่อยอ่านทีหลังนะครับผมแต่ว่าไอเนี้ยเป็นของดีแน่นอนแหละ <laughs> ไปไปอีกสิบทีมาทุกคน มาว่ามาว่าไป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  ไปไหนก็ไป <laughs> อ๋อยังได้ได้นี้อยู่โอเคโอเคโอเค เออนะครับแล้วก็ได้ของมาอัพตัวละครโอ้โหแปดร้อยเลยเหรอ ว้าวขึ้นที่แปดร้อยว่ะเอาว่ะไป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 ยาวไปยาวไปยาวไปยาวว้าย โอเคเลยด้านนี้ก็หินมาแล้วทุกคนเออ ไปไปอีกสิบครั้งไปยาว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 โอ้ยโหแล้วสีม่วงมาอีก โอ้โหว่ะนี่มันเพิ่ม attack ด้วยนี่ว่ะสุดว่ะโคตรสุดทุกคน ไปถ้าเราได้ของดีๆแล้วอย่าอะไรเราอย่าออกเรากดซ้ำไปเลยเว้ยทุกคนไป ยาวๆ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 ขอของดีอีกของของดีอีก <laughs> อย่างน้อยเราก็ได้อันนี้มาอัพของตัวตัวไอ อะไรนะเขาเรียกว่าหินปลุกปลุกพลังตัวละครใช่ไหมเออนี่สุดๆอันนี้คือสุดละแล้วก็ จะเหลืออีกแปดครั้งเรากดทีละครั้งมาเลยไหมกดทีละครั้งมาเลยแปดครั้งไป ยาวไปยาวไปยาวไปได้อะไรโอ้ <coughs> ทุกคนทำไมมันบางจังเลย เฮ้ย โอ้โห ได้อีกว่ะ โอเคเลย กระหน่ำว่ะ เอาว่า ได้ของกระหน่ำมาว่ะ ไป ยาว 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 ฟับ ได้เพชร โอเค ได้เพชรก็ยังดี ไป ยาวไป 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 ฟับ ได้ลงตา เดี๋ยวเอาไว้อัพ เอาไว้อัพของพวก พวกของดีๆแล้วกัน ปั๊บไปให้ โหหิน เยอะมาก เอาไว้อัพของ ไป ยาวไป เอาไว้อัพของ ไป ไป ยาวไป สุดท้ายขอของดีๆ ขอของดีๆ เออ โอเค น้ำยา อย่างน้อยได้น้ำยาใหญ่มาก็ยังดีนะครับผม ไอ้สีทองนี่คือของดีนั่นเองนะทุกคนใช่ไหม เออ ก็โอเค เมื่อกี้เราได้สีทองมาอันหนึ่งใช่ไหม นี่ได้นี้นะครับผม เอ้ย ถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็สีม่วงอันนี้อีกอันหนึ่งนะครับผม แล้วก็สีฟ้านี่ก็คือรองลงมาใช่ไหม เราได้อันนี้ใช่ไหม อันนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ เอ้ย แล้วก็อันนี้ด้วยนะ ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าเป็นไอเทมที่โอเคเลยนะครับผม อุปกรณ์ผมไม่ได้เลยนะ แล้วก็ได้ไอเทมนี้มานะครับ โอ้ ได้สิบสองอันเลยว่ะ เอาว่า แล้วก็น้ำยาอัพนะครับผม โอเค โอเค ก็ถือว่า ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับครั้งนี้เนาะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ได้รับอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง งิน ไป ตัวละครใหม่ แล้วก็ได้ตัวงินมาอีก ฟั่มไปนะครับผม แล้วก็ไปซันเงสึผสม เรียบร้อย อุ้ยสี่ดาว สี่ดาวเลยเหรอ เฮ้ย ขึ้นสี่ดาวเลยเหรอ อ้าวเหรอ เฮ้ย ซันเงสึสี่ดาวเลยเหรอ ไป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  แน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องทำให้กับซันเงสึนะครับผม นั่นก็คือ อัพตัวละครซันเงสึให้เลเวลสี่สิบทุกคน มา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  เมื่อกี้กูเพิ่งอัพไอตัวอินไปเองทุกคน นี่กูต้องมางับซันเงสึอีกแล้ว <laughs> อัพอัพงับงับอะไรกูวะเนี่ย ลิ้นพันหมดแล้ว ไปยาวยาวยาวเรียบร้อย
โอเค แล้วก็ใส่ไปน่าจะได้แค่สีฟ้าป่ะใส่ไป ใส่ไปอีก แล้วก็ใส่ไปอีก แล้วก็ใส่ไปอีกยาวๆยาวๆไม่ต้องใส่ไอ้พอ อ้าวไม่ถึงมาซื้อไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะซื้อไปเลยนะครับผมซื้อห้าครั้งไปเลยอ่าถ้าซื้อห้าครั้งมันจะถูกกว่าเว้ยทุกคนเพราะฉะนั้นซื้อห้าครั้งไปเลยนะครับจัดไปเรียบร้อยเอาขึ้นสีม่วงนะเอาขึ้นสีม่วงเลยจัดไปเอาขึ้นสีม่วงไปเลยเอาขึ้นสีม่วงไปเลยขึ้นได้ยัง ได้มั้งไปน่าจะพอมั้ง เออเดี๋ยว up ไปเลยเออเดี๋ยว up สี่สองไปเลยทุกคนไปยาวๆจะได้ปลดในเรื่องใหม่ด้วยนะครับผมปลดไปก่อนเลยปลดไปก่อนเลยได้สี่ดาวแล้วนี่ปลดปลดปลดไปดิได้สี่ดาวแล้วนี่ปลดไปดิ up เข้าไป up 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 ตังกูโอ้โห ตังหมดเยอะเหมือนกันทุกคน โอเคตั้งยี่สี่ผมมาขนาดนี้แล้วว่ะเอาเอาไปยาวๆทุกคนเอาไปยาวๆเอาไปยาวๆ เอาไปยาวๆนะครับเอาไปยาวๆทุกคนเอาไปยาวๆยาวๆยาวๆฟังยี่สิยาวๆคืนนี้ไม่ต้องนอนกูอะไม่ต้องนอนนะครับผมยาวๆขึ้นสีฟ้าแรกก็พอละมั้งขึ้นสีฟ้าแรกก็พอละนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปกาลิน่าสักหนึ่งทีนะทุกคนนะเออ พี วี พี สักหนึ่งทีว่ะให้แบบดูความสามารถฟังยี่สิผมตั้งหน่อยวะเออไปไปไปยาวๆยาวๆไปยาวไปเออยาวไปยาวไปเออหยุดหยุดยาวไปยาวไปใช่ ได้ไปได้ได้ไปยาวๆ ผมปิดเสียงไปเลยนะทุกคนแล้วเดี๋ยวผมใส่เพลงทับเข้าไปแทนนะครับผมรู้สึกว่าไอ้คลิปที่แล้วที่ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าเสียงมันขาดหายหายเสียงผมอะแล้วก็มันเสียงดนตรีเดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็เบานะครับเพราะผมอัดในโทรศัพท์ไงรู้สึกว่ามันแบบเดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็เบาอะไรก็ไม่รู้ทุกคนผมก็เลยเออคิดว่าถ้าทำแบบนี้ผมน่าจะแบบนี้น่าจะง่ายกว่านะครับผมใครที่แบบชอบแบบไหนก็ บอกคอมเมนต์ได้นะครับว่าเอ้ยพี่ผมอยากได้ยินเสียงเกมผมอยากได้ยินเสียงอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าเสียงเกมมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเข้ามาก็ต้องฟังเสียงผมไปแล้ว โอ้ไม่ทำในคอมเลยทำในคอมน่าจะง่ายกว่านี้แต่ผมในคอมผมช่วงนี้มันแปลกๆไม่รู้อะผมผมก็เลยแบบล้างๆเครื่องอยู่ก็เลยเออทำในโทรศัพท์ไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคไปยาวอ่ะทุกคนยาวไป
ยาวไปอ่าโอเค ก็น่าจะประมาณนี้เนาะซังเงสึนะครับผมถึงหมื่นยังโอเคหมื่นละ ใส่ของไปให้หน่อยแล้วกันนะอะไรไม่รู้ใส่ไปก่อน มั่วไปใส่ใส่มั่วไปนะครับผม มาโอ้สองแสนสามแล้วนี่ว่าผมจะได้เคมปาจิตอนสองแสนสี่ทุกคนว้าวแล้วเดี๋ยวผมไปอัพตัวละครมาเยอะๆแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาให้ดูทุกครั้งหน้าแล้วกันว่าเคมปาจิผมจะเดือดขนาดไหนนะทุกคนนะโอเคมาเราก็ไปกาลิน่าสักหนึ่งทีนะทุกคนนะ ไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวต้องไปกูก็ต้องไปกดในนั้นอยู่ดีทุกคนเออนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะ refresh หาตัวกระจอกกระจอกหน่อยเออเอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย ให้มันแบบให้มันแบบเอ่อพลังค่าพลังมันน้อยกว่าเราหน่อยทุกคน <laughs> เราจะได้แบบเออเราจะได้สู้มันง่ายๆนะครับผมเอาซังเงสึแทนงินไปเลยนะทุกคนเอา แทนงินไปเลยเออนะครับผมแล้วก็จัดไปดิยาวๆไปทุกคนมา ดูที่ครั้งนี้กูจะชนะวะเนี่ย <laughs> ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลย ไป เออ ก็ไม่ได้แรงนะโจมพลังโจมตีทีมผมก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ เอออุ้ยเทียบกับงินผมว่าซังเงสึเบากว่าวะ เออ อุ้ยฟาดมาแล้วอู้ เอาว่ะซังเงสึผม <laughs> ดูเลือดซังเงสึผมดิเหลือจึงนึงอ่ะทุกคน โอ้ย จะได้ออกโรงแล้วนะ โอเคได้อยู่ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่นะครับผมอ่านตีมาละ มาลังงีคุไป เออไปดิเบิ่มเบิ่มไปเบิ่มเบิ่มไป ไปปื้มปื้มโความุระของผมเดี๋ยวผมจะอัพมันให้แน่นๆเลยนะทุกคน เอาว่าเทสึกะเทนโชว่ะเรียบร้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊มปั๊มปั๊มเข้าให้เรียบร้อยฟันฟันไอ้ครั้งหน้าผมได้อันติแล้วเบียคุยะผม เรียบร้อยเอาอะเอาว่ะ แต่คืออยากได้ combo ที่แบบมันตีแรงๆอะที่มันแบบดิดึมบึ้มบึ้มบึ้มเหมือนทุกคน คือมันไม่ค่อยได้เลยทำไมวะผมต้องใส่ combo ประมาณไหนวะทุกคนใครโอ้ยซังเงสึกูจะแตกแล้ว <laughs> ดูดิซังเงสึกูเหลือเลือดจุ๋มนึง เอาว่ะปิดไปวะไม่ปิดว่ะเอาว่ะ อิจิโกะปิดไปอิจิโกะยังยังไม่ปิดโอเคปิดเรียบร้อยนะครับผมซังเงสึเหมือนใส่มาแบบให้ยืนแบบให้ ให้ยืนมาแบบดูซื่อบื้อซื่อบื้อทุกคน อะไรอยู่วะเออ แม่งโอ้ยที่สอง โอ้คือแบบ ทีมเขาก็คือสุดมากเลยนี่ว่า เฮ้ยโอ้ทุกคนดูดิส่วนใหญ่ก็จะมีพวกเอ่อพวกเบียคุยะโอ้โห เอาว่ะ สุดว่ะเบียกุยะสุดว่ะ ว้าวซุยฟงนะครับผมซันเงสึนะโอ้ยซันเงสึก็สี่ดาวเหมือนกัน นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเคมปาจิฟรีแหละเคมปาจิก็น่าจะฟรีเหมือนกัน นี่อิจิโกะก็อิจิโกะฟรีว่ะ เฮ้ยสุดว่ะทุกคน คือสองคนบนเนี่ย เขาต้องมีไอเซนตลอดเลยนะทุกคนเออไอเซนนะเบียคุยะนะแล้วก็ซาราคิแล้วก็ซุยฟงก็โยรุอิจิอะทุกคน เออเอาว่ะ ก็ถือว่าสุดเลยนะทุกคน อ่าโคตรชอบเลยผมอันดับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก <laughs> เป็นการเล่นที่แบบเรียกได้ว่าเออเป็นการเล่นเพื่อสุขภาพโดยแท้จริงไว้ทุกคน คือมันต้องเล่นเพื่อสุขภาพจริงๆนะครับผมคือแบบถ้าจะเล่นสู้กับเขากูน่าจะแตกอะทุกคน คือ ผมน่าจะสู้พวกเขาไม่ได้เพราะว่าผมดูจากลักษณะแล้วผมผมน่าจะเล่นเพื่อสุขภาพแล้วทุกคน <laughs> คือพลังรวมของพวกเขาแม่งแม่งเดือดจัดเลยผมแม่งไม่ไหววะสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับผมเอ้ยตัวนี้มันจะได้แล้วนี่ผมกดไปเลยแล้วกันนะสามครั้งปุ๊บได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอสามครั้งนี่คือไม่ผ่านเลยเหรอ อ๋อไม่พอ <laughs> ไม่ใช่ไม่ผ่านไม่พอนะครับผม โอเคนะครับผมก็รีวิวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับผมคลิปหน้าก็เดี๋ยวก็จะมาดูว่าผมเก็บอะไรได้มากแค่ไหนนะก็คงจะนานนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าผมก็ต้องใช้เวลาในการเก็บออมของผมนะครับผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็อย่างที่บอกว่าเติมแพ็คที่เราจำเป็นดีกว่านะครับผมโอเคก็กิจกรรมงินผมก็กดไปแล้วแล้วก็กาชาตู้แรกผมก็กดไปแล้วนะครับผมแล้วก็ กาชาอุปกรณ์ผมก็กดไปแล้วนะครับผมอ่ะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วถ้ามีตู้ใหม่มาอีกผมก็จะมาแกะก็จะมาแกะวะ <laughs> ก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูอีกแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ไม่ยังจริงแล้วไปบีตอนนี้วู้ฮู้ ลาไปด้วยภาพลังงีคุกับแตงโมสองลูกนะครับผม <laughs>